สวัสดีนะครับเพื่อนๆใน คลิปนี้นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์แห่งชาตินะ วันจันทร์ก็ เป็นสัปดาห์เหมือนจะมีข่าวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะรู้สึกว่า สัปดาห์นี้จะเป็นข่าว CPI นะซึ่ง CPI เนี่ยราคามันก็จะอาจจะอั้นๆหน่อยนะ โอเคราคาจะอั้นๆแล้วก็พอถึงวัน CPI จริงก็ มันก็จะวิ่งแบบ เดาทิศทางไม่ถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ถ้า มีกำไรก็คิดว่าก่อนข่าวเนี่ยนะควรจะ เก็บไปนะครับนะ ตัว มาดูราคาวันนี้กันดีกว่านะครับใน US30 นะครับ ตัวราคาของเราเนี่ยก็จะเริ่มต้นเทรดที่ สามทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมขอย้ายหน้าต่างตรงนี้นิดนึงโอเคนะ สามทุ่มครึ่งของเราคือตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ผมมาร์กเวลาไว้เวลาที่ กราฟมันจะวิ่งนะทีนี้เรามาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าตัว ก่อนที่ราคามันจะไปเนี่ยนะครับ มันต้องทำอะไรบ้างนะ นี่ราคามันไปแบบนี่เกินผมคาดนะครับ ดูใน H1 เนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันเป็น order block ได้เพราะว่าอะไรเพราะราคามันพุ่งขึ้นมาหา liquidity ออกมาไกลเลยนะครับ ตรงแท่งตรงนี้นะเดี๋ยวผมอันนี้อะไรไม่รู้ผม น่าจะทำไปอาทิตย์ที่แล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวติดไว้ก่อนก็ได้ เผื่อเห็นแล้วนึกอะไรออกจะได้พูดกันนะโอเคตรงเส้นนี้นะครับก็คือเป็น swing high ใน20วันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพอราคาเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับวิ่งขึ้นมานะแล้วก็ displacement ลงมามี imbalance ตรงนี้นะก็เป็นสัญญาณว่ามันจะกลับตัวนะครับ ทีนี้ราคามัน กลับเข้ามาใน order block นี้แล้วก็ลงมานี่คือตอนวันศุกร์นะถ้าใครดูคลิปวันศุกร์ของผมก็ ผมได้อัปโหลดไปเนาะนะก็ จะเห็นราคาผมก็ยังสงสัยว่ามันจะกลับตัวลงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตัวแกลบตรงนี้นะครับตัวแกลบตรงนี้นะตั้งแต่เซตนี้นะ ก็คิดว่ามันเป็นราคาที่เป็นช่วงแกลบที่ราคาควรจะวิ่งมาเพราะว่าตรงนี้มัน respect แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคาดว่าตรงนี้มันจะลงอย่างน้อยๆมาแตะตรงนี้นะครับ เพื่อแสดงว่ามันอยากจะลงต่อนะครับ แต่ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูนะครับวันตอนกลางวันนะครับอันนี้ก็เช่นเดิมมันก็ consolidate นะครับแล้วมันก็ลงเลยนะ <laughs> ซึ่งลงเลยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในแง่ของความอยากจะลงเพราะว่าถ้าลงมันควรจะขึ้นแล้วค่อยลงนะครับนะมันไม่ใช่ลงแล้วค่อยขึ้นนะไอ้มันไม่ใช่ลงแล้วก็ลงนะครับนะส่วนใหญ่มันจะขึ้นแล้วค่อยลงนะอันนี้มันลงเพื่อจะขึ้นนะครับ ตัวนี้นะตอนที่ราคามันกลับตัวมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันยังไม่เบรกตัว swing low ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะผมคิดว่ามันยังมี gap อยู่ อันนี้ผมขอลบตรงนี้นะมันจะเป็นคลิปเก่าโอเค ตรงนี้นะครับในเหนือต่อตัว gap ใน ตัว gap ใน H1 ใช่ไหมครับที่ผมตีเอาไว้นะตรงข้างบนนี้จะเห็นว่ามันมีไส้เทรดมาแล้วก็เป็น balance price range นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน respect ลงมาก็ถูกแล้วนะครับ มันไม่ควรจะหลุดทะลุขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น imbalance อีกนิดนึงนะครับ ซึ่งในเนี้ยก็คิดว่ามันไม่ควรจะหลุดจาก balance price range ตรงนี้นะครับ หรือไม่ขึ้นมาเพื่อจะลงต่อตรงนี้นะ เพื่อจะมาลงที่ low นี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพอราคาตอนที่ราคามันลงมาถึงเนี้ยมันย้อนกลับขึ้นมาใช่ไหมครับ มันเกิด imbalance ตรงนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันมีเอาไว้ทำไมนะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะเฉลยเอาตอน คือบางทีเราก็อย่าไปเดานะครับ เรารอให้ราคามันเฉลยตัวเองดีกว่านะ ก็ตรงนี้นะครับเป็น equal low ที่มันฟอร์มลงมาแล้วนะครับนะฟอร์มตัวลงมา equal low นะครับ ผมตีทะลุไปเลยนะ โอเคนะอันนี้เป็นการ back test นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น gap ที่ราคามันเทรดเข้าเทรดออกตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็น เทรดลงเทรดขึ้นนะครับเป็น balance price range นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่เห็น liquidity ที่มันตั้งใจจะมากวาด ผมเห็นแต่ว่าเฮ้ยมันมีอันนี้รออยู่นะ อันนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรนะ ตรงนี้ก็คือ imbalance นะครับนะเดี๋ยวผมจะตีกรอบตรงนี้ดู ชุบ นะครับ โอเคนะ ก็จะเห็นว่าตัวราคาที่ลงมาตรงนี้อันนี้ใน M15 นะครับ ราคามัน respect ตรงนี้แบบ ขึ้นมานะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะย้อนขึ้นมาเพื่อเก็บตัวนี้แล้วก็ลงต่อหรือเปล่าที่ขีดขีดตรงนี้ แต่ว่าพอราคาตอน รู้สึกจะมีตอนหัวค่ำนะครับนะ ตัวหัวค่ำมันมีราคานี้ปุ๊บลงมานะสีแดงนี้ ซูมเข้ามา ผมยังไม่ได้เทรดนะ ตอนนี้รู้สึกจะมีข่าวตอน3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 20หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ พอผมเห็นข่าวตรง นี้ออกอ่ะคือมันประมาณ2 ทุ่ม 15นะครับ ข่าวออก ราคาลงชึบมาก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ราคาที่มัน respect นะครับ มันติดอยู่ตรงนี้มัน ไม่ยอมลงต่อนะครับ แล้วมันก็ทำท่าจะกลับตัวขึ้นนะครับไปขอดูไป M5 หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ คือถ้าเรามองแต่ใน M5 เราก็จะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะนี่ไงมันขึ้นมา แล้วนะครับ แล้วก็ลงมา เพราะฉะนั้นเรายังคาดว่าราคาเข้ามาหาตัว นี้นะครับ gap นี้นะครับ แล้วจะลงต่อนะ ซึ่งเราก็ต้องเห็นว่าราคามันขึ้นมา respect ตรงนี้แล้วทำให้ตรงนี้เป็น order block ก่อนนะครับ แต่ว่า เราก็อย่าประมาทตรง ลักษณะที่ M15 มันเป็นอย่างเงี้ยลง แล้วก็ขึ้นนะครับ พอลงมาอีกเอา liquidity นี้แล้วราคาก็กลับตัวขึ้นนะครับ liquidity ที่2นะครับ นะงั้นพอ3ทุ่มครึ่งปุ๊บนะครับ นี่3ทุ่มครึ่งนี้นะครับ ก็เราก็เห็นราคามันทะลุแหกตรงนี้ไปเลยนะไม่ได้สนใจเลยนะเมื่อประกอบกับ context ของการที่ราคา respect gap นี้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็ respect แล้วก็พุ่งขึ้นมา imbalance อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีกรอบนี้นะ ก็จะทำให้ราคากลับตัวอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ตรงนี้นะ นี่ลงมาอีกช็อตหนึ่งแล้วก็กลับตัวด้วย ดูใน M1 นะครับ นี่ M1 ของผมเห็นตรงนี้เลยนะ ราคาพอ3ทุ่มครึ่งปุ๊บ ราคาปรูดไปละจ้านะครับ นั้นผม ทำยังไง เนื่องจากผมเล็ง gap ตรงนี้เอาไว้อยู่ของ H1 นะครับ เล็ง gap อันนี้ไว้ คิดว่าราคามันพุ่งอย่างเงี้ย มันมาหาตรงนี้แน่นอนผม ก็ นิสัยเสีย buy ไปหนึ่งไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาลงมา ผมก็เริ่มหน้าซีดแล้ว แต่ว่ายังคิดว่าไอ้ตัว M15 เนี่ยมันสร้าง pattern เอาไว้แหละนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นพอราคามันย้อนลงมานะครับ ปิด gap ตรงนี้นะผมอยากจะให้ดู M5 สักนิดนึงนะครับ ราคาที่มัน break ลงมาเนี่ยนะครับ break ขึ้นมาเนี่ย ผมมองได้ว่ามันเป็น breaker เหมือนกันนะตัวนี้ breaker นะครับ แล้วก็ย้อนมาเอา liquidity ข้างบนนี้ก่อนที่จะหอบกลับขึ้นไปนะ ตรงนี้เป็น breaker เพราะฉะนั้น ผมจะตีเป็น breaker block ตรงนี้ไว้ นะโอเคนะอย่าไปสับสนว่าเป็น fair value gap นะครับนะ อันนี้ผมตีแบบคร่าวๆโอเค นะนั้นจะเห็นว่าตัวไส้ที่มันขาดกันตรงนี้นะครับ เป็น imbalance นะครับ ตรงนี้พอลงมาผมก็เลยอ่ะไหนๆก็จะเละแล้วนะ ถ้ามันผิดจริงๆเนี่ยนะ ก็คิดว่า ผมก็ เข้า buy ตรงนี้ไปอีกหนึ่งไม้นะครับ เพื่อจะกะจะว่าอ่ะมันเจ้าเจ้าออกไปนะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ดีนะจริงๆ ผมก็ควรจะเข้าตรงนี้แหละ แล้วก็ stop loss นะครับนะ ก็ใน breaker นะครับ ผมก็คิดว่าในโซนนี้มันเป็น balance price range แล้วนะครับ ราคามัน break ลงมาเนี่ย เราขึ้นมาเพื่อกวาด liquidity ที่อยู่เหนือชุดนี้นะครับนะในตรงนี้ เดี๋ยว ผมจะทำอีกสีหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า ผม ทำเป็นตัวหนังสือดีกว่าว่าเป็น sell side Liquidity อาจจะทำตัวใหญ่ ตรงนี้เลยชุบนี่นะครับนี่เหนือตรงนี้นะครับ ซึ่งพอราคามันไปตรงนี้แล้วเนี่ยมันพุ่งไปแล้วเนี่ย มันคงจะไม่ปล่อยให้คนที่ วาง stop loss ไม่ใช่คนที่ติด sell ตรงนี้ได้ออกนะครับ นะเพราะว่าไงเพราะว่าตรงนี้มันหลอกคนว่าจะ sell ใช่ไหมครับแล้วมันก็ไปพรุสเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันควรจะมีคนที่เป็น sell side liquidity อยู่นะครับนะ นี่ไม่ใช่คือควรจะเป็นไม่ใช่ sell side liquidity ขออภัย นี้ต้องเป็นแบบว่าเป็น trap sell นะครับ trap sell มีกี่ตัวนะ sell นะครับ ก็คือคนที่โดนหลอกไปแล้วโดนหลอกให้ผิดทางไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะปล่อยนะตรงนี้ก็เหมือนเป็น ตัวกลับมา rebalance ตรงแท่งนี้นะครับมันก็คือผมก็คิดถูกว่ามันขึ้นมาหาตรงนี้นะผมก็ปิดกำไรไป ทีนี้ ราคาก็ consolidate นะครับนะกลับมาดูอีกทีนึงก็จะเห็นว่าราคามันหย่อนก้นลงมานี้ตึ๊บนะครับนะทำท่าจะลงแล้วมันก็พรึบกลับตัวขึ้นนะครับซึ่งใน bias ของผมก็คิดว่าตัวการที่มันถอยมาอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่มัน เพิ่งแตะตัว fair value gap ใน H1 นะตัว imbalance ใน H1 เนี่ยโดยที่ราคามันยังไม่ได้ทำท่าแบบ พุ่งลงมาแรงๆเนี่ยนะครับมันค่อยๆไหลแล้วก็ ค่อยๆไหลๆๆแล้วก็พรวดลงมาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการ เรียกก็คือเป็นการ clear liquidity ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็คือมี sell side liquidity อยู่ตรงนี้ พอในจังหวะที่ราคา consolidate เนี่ยนะครับนะมี sell side liquidity เพราะฉะนั้นพอราคา หย่อนก้นลงมาปุ๊บแล้วก็พุ่งขึ้นมาทันทีจังหวะที่1นะครับผมก็คิดว่ามัน มีแววที่เราจะ buy ต่อได้นะครับเป้าหมายตรงไหนนะครับก็ดูใน M15 ตรงนี้นะ เป้าหมายก็คือตรง gap นี้นะครับผมจะ ตีให้ดูนะ นี่ เป้าหมาย gap นี้นะครับ H1 อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็อันนี้ใน กรอบเป้าแรกนะครับ โอเค นะผมก็เข้าตรง buy นี้แล้วก็ stop loss ก็ข้างใต้นี้เพราะว่าตรงนี้คือส่วนที่มันไม่น่าจะต้องลงมากวาด sell side liquidity ไปแล้วใช่ไหมครับ พอราคา consolidate ปุ๊บพุ่งต่อไปนะครับ นะผมก็โอเยไปแล้วนะไปแล้วนะซึ่งจริงๆแล้ว ถ้า ไม่คิดมากนะครับผมว่าตรงนี้เรากำไรอิ่มแล้วเนี่ยนะตัว equal high ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เนี่ย เราจะออกได้นะครับ แต่ว่า ไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมราคาก็ย้อนลงมานะผมจำไม่ได้ผมเข้า sell เข้า buy ตั้งแต่ตรงไหนแต่ผมเห็นว่าสัก ผมน่าจะเข้า buy ตรงนี้นะคือพอราคามันพุ่งปุ๊บผมว่าโอเคไป buy แล้วก็พอติดตรงนี้นะเนี่ยน่าจะโดดออกราคาก็ย้อนลงมานะผมก็ลุ้นลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันยังมี imbalance อยู่นะ ที่ imbalance โอเคนะ ราคาก็มาแตะนิดนึงนะครับแล้วมันก็พุ่งปึ๊บตรงนี้ผมอุ่นใจมากๆเลยที่ผมเห็นแท่งนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยแท่งนี้นะครับพอผมเห็นตรงนี้นะผมก็รอเหมือนกระจุ้งจิ้งตรงนี้นึงนะถ้าเกิดว่าเห็น แบบนี้ทุกอย่างมันก็ เล่าเรื่องราวที่เราสงสัยอยู่นะครับนะว่าราคามันลงมาแค่ clear sell side liquidity ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะไม่ลงมาปล่อยคนที่ติด sell ตรงนี้แหละ นะราคาก็พุ่งขึ้นมามี imbalance แสดงว่ามันพุ่งแรงนะครับนะ ราคาไปต่อนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะ set up ให้ปลอดภัยเลยนะครับตรงนี้นะครับที่มัน พุ่งขึ้นมามี imbalance เนี่ยราคาเทรดกลับเข้ามานะครับก็ทำให้ imbalance นี้มันหายไปนะครับแล้วก็ ออกมาตรงนี้นะครับก็คือราคามาได้ทั้งเทรดไปเทรดมาเทรดไปเทรดมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็น balance price range นะเหมือน consolidation นะแต่ว่าที่มัน balance price range เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าอย่างไรนะครับก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่นะครับเนื้อ ชุบ นะครับ ตรงนี้มันเป็น balance price range นะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันไม่ควรจะกลับมาแล้วพอมันพุ่งไปแล้วก็เกิด imbalance ตรงนี้นะครับราคาก็จะกลับมา balance อีกนิดนึงแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโซนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่มันพุ่งแรงพร้อมกับมี imbalance ตรงนี้จริงๆแล้ว ใน MT5 มันจะเห็นเป็น gap ด้วยเป็น gap กระโดดตรงนี้นะครับ พอราคาลงมาตรงนี้ปุ๊บนะเป็นจังหวะให้เรา buy ได้เพิ่มอีกนะ โดยที่สมมติฐานว่าราคามันไม่ควรจะกลับเข้ามาในนี้แล้วนะครับหรือกลับก็มากลับแค่ครึ่งเดียวนะตรง mean threshold ตรงครึ่งเดียวเพราะฉะนั้น stop loss ก็ เอาพอดีขอบนี้มันก็ไม่ผิดนักเพราะว่าอะไรถึงแม้ว่ามันจะมีแบบราคากระชอกลงมาบ้างนะครับนะ คิดว่าราคาที่กระชอกมาเนี่ย มันไม่ควรจะเกิน 80% ของ range นี้ถ้าเกิน 80% ลงมาได้เนี่ยนะก็ มันก็คงจะทะลุแล้วแหละนะครับนะงั้น ก็คือเอาพอดีตรงนี้แต่บางคนถ้าเกิดใช้ โบรกเกอร์ที่ spread กว้างนะครับอาจจะต้องเผื่อนะครับบางทีกระชอกแล้วมันกลาง spread ด้วยนะเพื่อแบบเพื่ออะไรไม่รู้นะ หรือว่าถ้าคนที่ แบบ มั่นใจจริงนะครับนะก็ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ชัวร์ปึกนะแล้วก็ ราคาก็ค่อยๆขึ้นนะครับอย่างทรมานจิตใจนะผมบอกไว้ทรมานจิตใจนิดนึงถึงแม้ กี่นาทีแล้วดูนะดึง ตรงนี้นะครับราคาเข้า บายตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ไปที่9 10 11 12 13 14 15 15 นาทีนะครับ ถึงจะออกมานะถึงจะปิด กำไรได้เนาะแถมยังโอ้โหไปไกลนะครับนะไปทะลุโลกเลยนะแล้วก็มา consolidate ตรงนี้อีกแล้ว นะโอเคนะอันนี้ก็เป็นการเดินทางของราคากันนะครับนะเป็นเดี๋ยวผมว่าก็เป็นการเดินทางของราคาเข้ามาหาตรงนี้นะครับนะตรงปลายไส้นี่ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะตรงนี้นะครับเป็นการเดินทางของราคาถึงแม้ว่าราคามันจะพุ่งออกมาในจังหวะแรกแล้วเนี่ยถ้ามันมีเป้าหมายอยู่ปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวการเดินทางในแต่ละ step เนี่ยที่มันพัก consolidate เนี่ยนะครับมันได้ส่งสัญญาณอะไรให้เราไปต่อนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในอันนี้ผมเทรดตัว พอดี มีเวลาเปิดกราฟเจอใน ไม่ใช่ทองสิตัว EU นะครับ EU วันนี้ ราคาก็ไปในลักษณะ เดียวกันเนาะ ตอนนี้ตอนบ่าย 3 โมง ผมเปิดกราฟมาตอนนี้เห็นราคามันลงมาตรงนี้แล้ว <laughs> นะซึ่งถ้ามันเห็นอย่างเงี้ยมันก็โอ้ราคามันขึ้นมานะครับแล้วก็พุ่งลงมามี imbalance นะครับ ตรง buy side liquidity ถูกเคลียร์แล้วก็ราคาลงมาอย่างนี้ก็จังๆลงแน่นอนนะแต่ว่าราคาลงกันมาตรงไหนตรงนี้มี equal low นะครับ equal low ตรงนี้นะแล้วก็ยังมีอีกตรงนี้นะสวิงสุดท้ายนะครับนะที่ตรงนี้เป็นสวิงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ high อันนี้เป็น low ที่สุดนะครับนะอันนี้ก็มี low ขนาบข้างนะครับนะตรงนี้ก็เป็น swing low นะตรงนี้ยังไม่ใช่นะมันแบบ เท่าๆกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็มองว่าใน range dealing range นี้นะครับ นะ โอเคนะใน dealing range เนี้ยตรงนี้เป็นโซนที่เป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะมาไหม นะเห็นไหมครับว่ามันมาแหละแต่มันมาแบบทรมานจิตใจเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันกว่ามันจะมาเนาะมันแบบ เนี่ยเราเห็นเลยตรงเนี้ยนะครับลงมาถึงตอนเที่ยงคืนแล้วก็ตรงนี้ราคามันจะแจกนะ ก็คิดว่าถ้าเป็นโรคกระเพาะ ก็เครียดอะนะครับนะเป็นแผลกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าเราดูแล้วกันว่าแนวโน้มที่ มันจะมาเนี่ยนะครับถ้าเราพอใจกำไรเราก็ปิดนะแต่ว่าความแม่นยำคือตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวมา ดูกันนะครับ ใน M5 เนี้ยยังไม่เห็นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะไปให้เร็วนิดนึงเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปแต่รับรองว่า เห็นตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆก็จะชอบนะครับนะ ในการเห็น price action แบบนี้นะครับ โอเคนะซึ่งตรงนี้ผม <laughs> เป็น จินตนาการจากความผิดพลาดตัวเองนะก็ ให้ดูกันนะครับ คือพอมันลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาอีกนะก็ จะว่าอยากจะคือตอนที่ผมเปิดกราฟมามันราคามันลงมาแต่แถวนี้แล้วแหละนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมันอีกตรงเนี้ย equal low ชัดๆเลยนะครับนะ ผมก็ sell ไม้ เล็กๆไปนะซึ่งรู้ว่า stop loss มันควรจะต้องไปตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอเอาแบบไม้แบบคันมือเอา 0.01 หลอตอะแบบน้อยๆอะนะครับซึ่งมันก็ปุ๊บมาได้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันทะลุตรงนี้ลงมาได้ใช่ไหมครับ ตัว ราคามันจะกลับตัวไหมอันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยใช่ไหมทุกคนก็บอกกลับตัวกลับตัวนะลองจินตนาการนะครับถ้าราคาตรงนี้เป็น pin bar ใต้ liquidity ตรงนี้นะครับสวิงนี้นะ swing low แล้วราคามันจะกลับตัวขึ้นมา high ไหมนะ ฉะนั้นเราอยากจะเห็น นะถ้าการกลับตัวเช่นว่าเป็นอะไรครับ นี่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เป็นอย่างนี้ นะสมมติว่า ตรงขอบนี้นะครับนะใน swing low เรา ต้องการเห็น ราคาที่มาเป็นแบบ อย่างนี้นะครับนะเป็น breaker ใช่ไหมครับ นะ ต้องการเห็น breaker นะครับแล้วถ้า breaker เราจะมาเข้า ตรงไหนเราก็จะมาเข้าตอนที่ return to breaker นี่แล้วก็ค่อยขึ้นไปนะ หรือว่าเราอาจจะอยากจะเห็นเป็น fail swing นะครับนะก็คือราคาแบบ อย่างนี้นะครับทะลุเข้ามานะครับแล้วก็ ย่อมานิดนึงแล้วก็ไปแล้วเราจะมา buy คืนตรงไหนคือเมื่อราคาย้อนกลับมาที่ ตัวนี้นะครับนะ swing low ก็คือ swing high นี้นะครับก็คือ return to มันไม่มีคำนี้นะใช่ไหมไม่เป็นไรเราก็ตั้งเองได้ไหมเครื่องก็ตั้งเองใช่ไหมแต่ว่าเรารู้ว่าราคามันจะกลับมาตรงนี้นะครับทีนี้บางทีมันเล็กๆใช่ไหมครับเราลองจินตนาการนะครับถ้าตรงนี้เป็น pin bar นะครับอะไรคือ pin bar ก็คือราคามันลงปึ๊บแล้วก็ขึ้นใช่ไหมครับ ลงมาก็ขึ้นนะ ถ้าเราเอายึดตรงนี้นะครับเป็น ตัว อะไรอะ ยึดตรงนี้เป็น ที่ราคามันเริ่ม consolidate นะครับราคาลงปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวซูมเข้าไปให้มันใหญ่เป็นพิเศษนะครับ นะความที่เป็น pin bar เนี่ยนะครับโดยตัวมันเองมันก็จะเป็น ลักษณะว่าราคามันขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเป็น นี้นะครับเซตนี้นะราคา เปิดถูกไหมไม่ถูก อันนี้ถูกแล้วนะโอเคนะราคาเปิดมานะครับนะมันฮึบมันลงนะครับ มันลงมาตรงนี้ สนับด้วย แล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะอาจจะเอาเนื้อแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นมาตรงนี้ นี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรนะ ตรงนี้ก็คือ fail swing นั่นเองนะครับนะ fail swing ของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคามันกลับเข้ามาตรงนี้นะครับนะตรงช่วง high ถึงตรงเนี้ยนะครับนะมันควรจะ เด้งต่อไปนะครับนะแต่ว่าด้วย bias ที่เราว่าแหมมันไหลมาแรงขนาดนี้มันจะเด้งเลยเลยนะ เรารู้สึกว่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าตรงนี้โอ้โหมันลงมาแรงนะครับนะขอถ้าจะเด้งกลับขอเด้งสวยๆนะหรือถ้ามันเด้งจริงๆเราก็อาจจะ คิดว่ามันมาแค่ปิด imbalance ตรงนี้มันไม่ไปไกลกว่านี้หรอกนะเพราะฉะนั้น buy ไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเรารอให้ fail swing ตัวเนี้ยนะมัน fail ของ fail swing นะครับก็คือพอราคากลับมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันทะลุแหกลงมาเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวติ่งเนี่ยนะครับที่มันสวิงเนี่ยนะครับก็โดนเบรกตรงนี้นะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น ตรงนี้พอมันเบรกตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็คิดว่ามันควรจะลงต่อนะครับซึ่งมันก็ลงต่อจริงนะแต่ก็แอบหวาดเสียวเหมือนกัน นะเพราะคือผมก็รอ retracement ตรงนี้นะครับ เนาะโอเคประมาณนี้นะ OTE ของเรานะครับนะ optimal trade entry ตรงนี้นะ stop loss ก็คือเหนือ swing เหนือ swing นี้นะครับ แล้วก็ลงไปเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะเดี๋ยวผมไปดูใน M15 ก่อน ชึบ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  ไหน นี่มันอยู่ตรงไหนของโลกนี้เนี่ยชึบ นี่ โอเคใน M15 นะครับนะ นี่ตรง equal นี้อันนี้ก็เป็นเป้าแรกที่ง่ายๆนะครับนะเนื้อตรงนี้นะหรือว่าปิด imbalance ตรงนี้นะครับนะ โอเคนะ แค่นี้ก็รวยรวยมากแล้วนะครับนะ RR 1 13นะใช่ไหม13แค่นี้ก็รวยมากแล้ว นะ ด้วยอาศัยพลัง ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูใน13นี่มันจะไปไหวหรือนะ โอเคนะครับนะราคาก็พุ่งปุ๊บมาครับแล้วก็ consolidate นะครับ ใช่ไหมแต่ว่าเห็นว่าพอช่วงที่ consolidate มัน consolidate แบบนี้มันไม่ไปอ่ะนะครับมันจะลงแล้วให้ขึ้นแล้วก็จะย้อนนะครับนะซึ่งถ้ากัดฟันทนนะ เราจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นอะไรครับ นะ ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ใช่ไหมครับ นี่มันเหมือนจะเป็นเบรกเกอร์นี้ใช่ไหมขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่ค่อยสวยมากแต่ว่าก็ใช้หลักการเดียวกันอันเดิมนะครับนะก็คือ พอราคามัน ทำท่าเหมือนจะกลับตัวใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะ ทำท่านี่อุ้ยฉันออกไปใต้นี่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มัน equal ใช่ไหมครับตรงนี้สวิงออกมานะครับนะ แล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ จังหวะ 2 กลับมาเหมือน fail swing แล้วมันจะไปใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาเพื่อจะไปต่อนะครับนะเรากะว่าจะไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะแต่ว่าชีวิตจริงมันคือมันแหกลงมาถึงตรงนี้ปึ๊บโอเคนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้ผมอาจจะแบบไม่สบายใจละโดดออกไปก่อนนะแต่ว่าพอเราเห็นจังหวะราคามาตรงนี้ปุ๊บ เติมไม้จ้านะก็ราคาก็จะกลับมาตรงนี้ ให้เรา sell ต่อนะครับนะ ทีนี้ด้วยตามหลักการแล้วเนี่ยตรงนี้คือ consolidate นะครับตรงนี้คือการ manipulation แล้วก็ distribution นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ราคามันไม่ควรจะกลับเข้ามาตรงนี้ที่มันเทรดไปเทรดมาก็เป็น balance price range นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเก็บ liquidity ที่เหนือตรงนี้แล้วก็ลงมานะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถ เข้า sell เพิ่มอีกหนึ่งไม้นะครับนะหรือไม่พูดได้ถูกคือเราที่เราโดดออกไปนะครับแล้วก็เหนือตรง range นี้นะครับ แล้วก็ลงไปที่เดิมนะ2เท่าบ้านๆของเรานะครับ นะตรงจุดเดิมนะครับหรือว่าเราจะไปต่อถึง ultimate ตรงนี้นะครับนะ5เท่านะ ถึงไหนโอ้เราก็จะไปถึงนะครับนะไปถึงตอนกลางคืนทุ่มหนึ่ง นะโอเคนะ นั้นก็ตรงนี้นะครับก็เป็นไอเดียการเดินทางของราคานะครับนะว่า เป็นการ ยังไม่ถึงจุดเป้าหมายของเรานะเราก็เป็นเป้าหมายของเราก็มีความล่อตาล่อใจนะ ในขั้นสูงนะครับนะเพราะว่ามันเป็นอะไร equal ที่มันอยู่ใน discount นะครับนะเห็นไหมว่าตรงที่เรา consolidate อย่างเงี้ยมันยังอยู่ใน premium อยู่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่มันจะลงต่อนะครับนะแล้วก็ตรงนี้มันเริ่มมามันจะเป็น order block หรือเปล่ามันก็แตะนะครับนะเนี่ยตรงนี้มันก็ราคามันเทรดไปเทรดมาอยู่แต่ว่ามันมี equal low ตรงเนี้ยที่เป็น draw liquidity มานะครับ เนาะวันนี้ก็พอแตะ target ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ชึบชึบ นะแค่นี้ก็13อะเนาะถ้าเราแบบโฮถึงตรงนี้ โฮออน20เท่านะครับนะใช้จังหวะนี้ราคามันจะไปต่ออาจจะด้วยความแรงอะไรก็ตามผมไม่แน่ใจว่ามันมีข่าวหรือมันมีอะไรตรุษจีนนะป่ะนะก็ราคานี้ก็ได้ แบบเด็ดเลยนะ ก็หวังว่า คลิปนี้คิดว่าใน บรรดา ความในการศึกษา เทคนิคนะครับนะผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ ผมรู้สึกว่า ตาสว่างมากเบิกเนตรมากนะครับ คือการเดินทางของราคาแล้วก็การ confirm ว่ามันจะไปต่อเนี่ย นะโดยที่ เห็นไหมครับว่าตัว range เนี้ยนะครับมันไม่ได้ถึงกลับมาข้างล่างสักเท่าไหร่นะจริงๆมันก็ลงมาถึงตรงที่ทำตัวเป็น order block ข้างล่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยถึงเป๊ะตรงนี้เลยนะ โอเคนะลงมาอีกสักนิดหนึ่งโหแค่นี้ก็25เท่าอ่ะบ้าไปแล้วนะครับก็ แต่ว่าเอาแค่หอมปากหอมคอแล้วกำไรคือกำไรนะครับนะไม่ได้ ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ นะแต่ว่า คิดว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคทองมากๆนะแล้วก็ถ้าใคร อยากจะดูใน คอร์สพรีเมียมที่ผมกำลังจะทำนะกำลังทำอยู่ค่อยๆทยอยทำนะตามเท่าที่จะมีแรง นะครับก็คิดว่า อันนี้จะต้องอยู่ในนั้นแหละนะในมุมมองเนี่ยนะครับส่วนถ้าใครคิดว่ามุมมองคลิปนี้มีประโยชน์นะครับนะกด bookmark เลยกดติดดาวไว้เลยนะครับผมก็อยากจะติดดาวตัวเองเหมือนกันเพราะวันหนึ่งผมอาจจะเกิดเมาแล้วก็ลืมมุมมองนี้ไปก็ได้นะเป็นมุมมองที่ผมคิดว่า มีประโยชน์มากๆนะครับ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็เพื่อคิดว่าคงจะล่วงเลย นานเกินไปแล้วแหละนะสำหรับใครที่ทนดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ ได้เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ กดแชร์นะกด ไลค์กด Subscribe อะไรก็ตามอัธยาศัยนะครับ โอเคนะก็ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงเนาะอาจจะ แต่ราคามันกลับตัวแล้วแหละ อาจจะ consolidate แค่ตรงกลางนี้ก็ได้นะ อย่าไป เดามากครับโอเคนะครับก็จบคลิปครับสวัสดีครับ